สวัสดีนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาสอนทำ คลิปวิดีโอ ให้เบลอกันนะคะ แป๊บนึงค่ะ ใครอยากดูนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ เราจะมาสอนทำ วิดีโอให้เบลอเลยค่ะ ไปเลยค่ะ 3 2 1 0 เริ่มกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะ เรื่องก่อน เราจะ เข้าไป ในแอปนี้เลยนะคะ ก็จะขึ้นแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะกดตรงแอปนี้มันต้องสมัครนะคะ100เดือนละ118 บาท แต่ถ้าเกิดเป็นรายปี600กว่าบาทนะคะ เราสมัครเป็นรายเดือนนะคะ นี่ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะ เลือกตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็เลือกคำว่าต่อไปเลยค่ะ แต่ซึ่งอันนี้มันก็กดอยู่แล้วนะคะ ต่อ แล้วก็กดคำว่าต่อไปเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะ นี่นะคะ กดไปเลยค่ะ ต่อไป เราจะกดปุ่มนี้นะคะ แล้วก็ เลือกรูปภาพได้เลยนะคะ เราจะเลือกรูปนี้ รูปนี้ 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 แล้วก็จะเลือกรูปนี้ด้วย แล้วก็ให้กดตรงนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็กดไปเลยค่ะ นี่ ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมากดตรงนี้กันเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะกดตรง X to Wake กันเลยนะคะ ตรงนี้ค่ะ เราก็จะกด แล้วก็เลือกนะคะ เราจะเลือก อันนี้นะคะ อะไรที่ไม่ชอบก็ลบออกเราไม่ชอบตรงนี้นะคะเนี่ยค่ะตรงหน้าเลย นะ ตรงขวา เอาค่ะตรงขวา แล้วถ้าเกิดใคร อยาก เพิ่มนะคะก็ให้กดตรงนี้ค้างไว้ กดแบบนั้น แล้วก็ลากยาว ลากให้ยาวไปเลยค่ะยาวไปจนกว่าจะถึงจุดที่เรา อยากให้ถึงนะคะ ซึ่งเราเอาแค่นี้พอนะคะ ยังไม่ได้ค่ะ เราเอาแค่นี้ค่ะ นี่แล้วก็ให้กด ตรงนี้นะคะนี่ค่ะ แต่กล่องอื่นถ้ากล่องเราจะกดตรงนี้เราจะมาเลือกก่อนนะคะว่าเราจะตักออกหรืออะไรหรือเปล่าแต่เราไม่ตักนะคะ นี่กระป๋องแป้ง เราก็จะกดเหมือนเดิมนะคะ layer แล้วก็กดตรงนี้ นี่กระป๋องแป้ง กดตรงนี้ แล้วก็กดตรงเดิมเลยค่ะ นี่นะคะ แล้วก็กระป๋องแป้งกดตรงเดิมเลยนะคะ แล้วก็อีกตัวอีก ก็นี่ค่ะ เราก็จะกดตรงเดิมเลยค่ะ แล้วเราก็จะกดตรงเดิมนะคะอันนี้เป็นอุ้ยไม่ใช่ค่ะไม่ใช่กดผิดขอโทษนะคะ เราก็จะกดตรงนี้เลยนะคะ ถ้าเกิดเราอยากให้จางแค่อันนี้ก็ อันนี้เป็นวิดีโอค่ะ
นี่นะจ๊ะนี่ ดูสิ
นี่อันนี้เราอยากให้จางทั้งหมด ก็ให้กดแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็กดตรงเดิม
สวัสดีนะคะเดี๋ยว
ทีนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะนี่ค่ะ พอเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะ สอนใส่ ตรงมีเดียก่อนนะคะนี่ค่ะมีเดีย นี่นะคะ เราจะเลือก เราขออนุญาตพากย์เสียงนะคะ แล้วก็กดหยุดนะคะ กดเหมือนเดิมเลยค่ะ เหมือนที่เราเคยสอนไป แล้วเราก็จะทำเป็นเสียงเด็กเหมือนเดิม ก็แค่กด เราจะทำเป็นเสียงผู้หญิงดีกว่า เดี๋ยวเราจะให้ดูเลยนะคะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดติดตาม กดกระดิ่งจริงๆเพื่อที่ว่าจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของพวกเรานะคะ กดเลยค่ะ
นี่นะคะ แล้วเราก็แค่กดบันทึกเลยนะคะ แต่เราจะไม่บันทึกนะคะ เราไม่ได้จะโพส นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ นี่นะคะ ทั้งหมดเนี่ยก็เสร็จแล้วนะคะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ ทั้งหมดเนี่ยนะคะ ก็เสร็จแล้วค่ะ แล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งยิงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย